ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเตรียมมอบสคสให้กับพ่อพ่อแม่แม่ FC ในวันขึ้นปีใหม่ครับ ล่าสุดครับทุกคนสืบเนื่องมาจากข่าวที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสได้นำเสนอไปในคลิปข้างต้นนะครับ ในวันที่ 12 มกราคมนะครับ 2567 บ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนกำลังจะมีงานใหญ่ครับ ซึ่งต้องบอกว่านะครับงานนี้เนี่ยอุ้มอิ้มข่าวกระแสได้พูดไปแล้วนะครับในคลิปข้างต้นนะครับ ซึ่งต้องบอกว่างานนี้ถือว่านะครับทุกคนเนี่ยซื้อบัตรเข้าไปได้ร่วมทำบุญ ซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ ให้กับโรงพยาบาลกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนี่ครับทุกคนบัตร 100 บาทนะครับที่จะได้บัตรแข็งไปเนี่ยสำหรับคนที่ไม่ได้มางาน ก็สามารถซื้อบัตรได้เป็นสคสนะครับเป็นที่ระลึกจากน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง signature เลยก็คือเป็นข้อความน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะเขียนให้ทุกคนนะครับส่งไปถึงบ้านกันเลยทีเดียวในราคา 100 บาทเท่านั้นเอง ส่วนใครที่เหมา 10 ใบนะครับในราคา 1,000 บาทเนี่ยก็จะได้รับเสื้อไปด้วยฟรีๆนั่นเองนะทุกคน สืบเนื่องมาจากครับทุกคนวันที่ 12 นะครับ 12 มกราคม 2567 นะที่จะถึงนี้นะครับที่บ้านหนองคูนะต้องบอกได้ว่าณบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยครับทุกคนนะครอบครัวของน้องเนี่ยเป็นเจ้าภาพนะครับร่วมงานวัดหนองคูครับเครือข่ายบ้านฮักยูทูบเบอร์ต่างๆเนี่ยก็กำลังตอนนี้ก็คือออกแบบบัตรขึ้นมาครับทุกคนเป็นเหมือนบัตรสคสสวยงามนะครับมีอยู่ 5 แบบด้วยกันนะซึ่งต้องบอกว่าการขายบัตรครั้งนี้บัตรแข็งนะทุกคนอะไรที่ทุกคนจะได้นั่นก็คือ1เลยนะครับเป็นข้อความจากน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่จะเขียนลงหลังบัตรให้กับทุกคนนะครับซึ่งเอาไปเป็นที่ระลึกได้เอาไปใส่กรอบได้ในราคา 100 บาทนั่นเองครับทุกคนส่งฟรีด้วยนะแล้วก็ต้องบอกว่าส่วนใครที่มารับชมหน้างานนะครับก็จะได้รับบัตรเป็นที่ระลึกอีกแต่ว่าเป็นบัตรฉีกนะฮะแล้วก็เข้างานเนี่ยในราคา 120 บาทนั่นเองครับทุกคนนะฟังให้ดีๆทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสามารถเข้าไปซื้อบัตรเนี่ยในกลุ่มบ้านฮักได้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มบ้านฮักพ่อลูกคู่บุญไม่ว่าจะเป็นกลุ่มบ้านฮักบ้านโฮมฮักต่างๆครับทุกคนหรือนะครับบ้านฮักต่างๆเลยที่เป็นพ่อพ่อฮักแม่ฮักของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยสามารถเข้าไปซื้อบัตรในนั้นได้เลยครับหรือถ้าใครอยากซื้อบัตรโดยตรงผ่านทางแฟนเพจเนาะพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อบัตรได้เลยนะครับทุกคนอย่างที่อุ้มอิ้มกล่าวเอาไว้ข้างต้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทุกคนด้วยวัดหนองคูหมู่ที่ 4 ตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยจัดงานฉลองตาตั้งเจ้าอาวาสนะครับตาตั้งฐานานุกรมพระประหลัดนะครับและทำบุญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อจัดซื้อนะครับอุปกรณ์ทางการแพทย์มอบสาธารณประโยชน์นะครับในวันศุกร์นะครับทุกคนที่ 12 มกราคม 2567 นะครับทุกคนต้องบอกได้ว่าพระอาจารย์บุญหนุนเนี่ยซึ่งเป็นแบบว่าครอบครัวของน้องนะครับก็เป็นแบบว่าลูกศิษย์ในวัดนี้นั่นเองครับทุกคนเนาะหากมีโอกาสเนี่ยทางวัดหลวงลุงเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะสามารถ นะครับให้คนเนี่ยนะครับทุกคนก็ไปร่วมบุญกันได้ต้องบอกว่าใครที่ซื้อบัตรเนาะก็เหมือนกับว่าเราได้ทำบุญไปด้วยนั่นเองครับทุกคนทำบุญซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ร่วมกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนั่นเองครับทุกคนหลายคนบอกว่าโอ้โหเฝ้ารอหนักมากเพื่อที่จะไปงานนี้นะครับมาคอมเมนต์ช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสแล้วก็บางคนบอกว่าจะเหมา10 บัตรเลย นะครับน่ารักมากๆซึ่งต้องบอกว่านะครับ ตอนนี้นะครับพ่อแม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องก็กำลังเตรียมงานเนาะต้องบอกได้ว่าเตรียมงานซึ่งเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะกระชั้นชิดมากๆแล้วก็ตอนนี้พ่อพ่อแม่แม่ FC ทั่วโลกที่แบบว่าไม่สามารถเดินทางมาร่วมงานกันได้ก็สามารถซื้อบัตรสคส.จากน้องอุ๋งอิ๋งนะครับไปเป็นที่ระลึกกันได้ซึ่งบัตรเนี่ยก็คือส่งตรงถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะครับมีอยู่5แบบด้วยกัน5แบบนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางพ่อแม่ของน้องกำลังรวบรวมแบบเพื่อที่จะไปตีพิมพ์นะครับแล้วก็ตอนนี้ถือว่าโอ้โห FC ให้การตอบรับดีมากๆแล้วก็กำลังจะแบบว่าซื้อบัตรกันบางคนก็บอกว่าเหมาแบบ 10-20 ก็มีนะน่ารักมากๆนะครับทุกคนก็นะตามกำลังนะครับทุกคนแล้วก็ ตอนนี้นะครับพ่อกับแม่ของน้องเนี่ยนะครับทุกคน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเตรียมงานกันหนักมากนะครับเตรียมงานกันหนักมากเมื่อวานนี้ก็มีการแบบว่าประชุมหารือกันนะครับกับทีมงานพ่อฮักแม่ฮักเนาะทางพ่ออาชิตะเนี่ยก็ได้ออกมาเผยแล้วนะครับว่าการซื้อบัตรอะไรต่างๆเนี่ยครับทุกคนก็สามารถซื้อได้ทางแฟนเพจของพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงได้เลยแล้วก็ใครที่ซื้อ10 บัตรเนาะได้รับเสื้อฟรีแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเสื้อฟรีเนี่ยเป็นทางพ่ออาชิตะด้วยเป็นคนที่ทำบุญนั่นเองครับทุกคนนะ วันนี้ต้องบอกได้ว่า นะครับในวันที่12 มกราคมเนี่ยก็ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่เนาะทุกคนที่ ครอบครัวของน้องเนี่ยนะครับทุกคนได้ทำบุญกันนะครับแล้วก็ต้องบอกได้ว่าวันนี้ นะครับ วันนี้น้องกับครอบครัวก็ได้ไปทำบุญนะครับนะที่วัดหนองคูนั่นเองครับทุกคนวันนี้อุ๋งอิ๋งนะครับกับพ่อเอกแม่หน่อยนะครับก็ได้ไปทำบุญนะวันนี้ก็ไปถวายภัตตาหารเพลนะครับให้กับคณะเจ้าอาวาสนั่นเอง นะ วันนี้เดี๋ยวอุ้มอิมจะเอาบรรยากาศเนาะมาให้ทุกคนได้รับชมกันก็แล้วกันนะครับวันนี้อุ๋งอิ๋งก็มาในชุดแบบว่าเสื้อขาวนะครับผ้าสิ้นสีแดงสวยงามนะวันนี้น่ารักมากๆสำหรับลูกสาวของเรานะครับแล้วก็วันนี้พ่อเอกก็ได้มีการเชิญชวนแล้วนะครับว่าวันที่12เนี่ย ทางบ้านน้องอุ๋งอิ๋งมีงานนะนี่ นะครับวันนี้เขาก็ได้ไปหา ท่านเจ้าอาวาสกันก็อาจจะไปคุยในเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะครับ นะแล้วซึ่งต้องบอกได้ว่านะครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเนี่ยถือว่าเติบโตมากับวัดนี้เลยสำหรับวัดหนองคูนะครับแล้วก็ทางเจ้าอาวาสเนี่ยก็ถือว่าเป็น เจ้าอาวาสที่เมตตาน้องมาตั้งแต่น้องยังเด็กนะครับวันนี้อุ๋งอิ๋งก็ได้มีการถวายซองนะครับให้กับ คณะ นะครับ วัดด้วยนะครับทุกคนน่ารักมากๆนะครับแล้วก็พ่อเอกก็เพิ่งลงคลิปไปเมื่อสักครู่นะทุกคน วันนี้ก็คือไปทำบุญกันนะครับที่วัดหนองคูนั่นเองนะครับทุกคน นะก็อ่ะวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับกับครอบครัวของน้องด้วยกันแล้วกันนะครับนี่ดูสดๆก็คือคุยกับทุกคนไปแล้วก็ดูสดๆไปนะครับทุกคนซึ่งเมื่อคืนนี้เขาก็มีการเปิดคอนเสิร์ตนะที่บ้านของน้องอุ๋งอิ๋งนะทุกคนก็แบบว่าแสดงตลกกันไปมีแม่เต๋านะครับแต่งหญิงนะแล้วก็มีน้องอะไรนะน้องเงาะของเรานะครับแต่งหญิงมาด้วยนะน่ารักมากๆแล้วก็เมื่อคืนนี้ใครที่ได้ดูบรรยากาศบ้านน้องบ้างอุ๋งอิ๋งก็คืออยู่แบบสมถะบ้านๆเนาะสำหรับลูกสาวของเราแล้วก็ น้องเนี่ยไปก่นจิโป่มก่นอะไรนะก่นปูด้วยนะครับเมื่อวานนี้น่ารักมากๆบรรยากาศของน้องก็นำทุกคนเนาะไปสู่ part บ้านๆ part ความสุขของน้องกันนะครับสำหรับพ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับเมื่อวานนี้ก็คือโอ้โห คือหลายคนชมบรรยากาศนี้แล้วก็มีความรู้สึกว่าอบอุ่นหัวใจรู้สึกดีนะครับอุ๋งอิ๋งก็คือถือเสียมเนี่ย ไปขุดปูขุดอะไรของน้องไปนะครับทุกคนน่ารักมากๆสำหรับเมื่อวานนี้นะครับทุกคนนะสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ้มก็มาบอกบุญทุกคนอีกเหมือนเดิมครับทุกคนก็คือ วันที่ 12 เนาะแล้วก็ช่วงนี้ก็คือสามารถซื้อบัตรแข็งกันได้แล้วนะครับทุกคนเพื่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเพื่อ เป็นบุญเนาะสร้าง เขาเรียกว่าอะไรสร้างความ นะครับสร้างความดีให้กับสังคมเนาะเราก็เหมือนทำบุญแล้วก็ได้ซื้อเครื่องมือแพทย์ ร่วมบุญกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยสำหรับงานนี้นั่นเองครับทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ฝากด้วยนะครับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มพ่อลูกคู่บุญอุ๋งอิ๋งและก็พ่อโจนะครับสามารถเข้าไปได้เขาซื้อบัตรในนั้นได้เลยนะครับอุ้มอิมก็จะเป็นคนตอบเองกับทางแอดมินนะครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ